ริมอ่าว Darling Harbour นะจ๊ะ บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ประมาณนี้ทุกคน งามนะ สวย มีคนเยอะเลยวันนี้ มันจะมีบินโดรนเนาะ เขาเจ้าก็เลยมาเบิ่งกันเนาะ ชลิสาก็มาคือกัน ปกติมันจะจุดพลุเนาะ ปีนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นบินโดรนเนาะ ทุกๆ ปีชลิสาก็มาเลยทุกคน ทุกวันเสาร์เนาะ มาเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุเนาะ แต่ว่าปีนี้นะเป็นบินโดรน อันนี้ท่าเรือ เรือเฟอร์รี่เนาะ จอด เรือ อิหยังเขาเจ้าเอิ้นเรือแบบเช่าเหมาลำนะ ออกไปปาตุ้งปาร์ตี้ ขี่เล่นชิลๆ มาเช่าได้จั่งซี้นะ เช่าเหมาลำจั่งซี้นะทุกคน คนหลาย เดี๋ยวตอนเขาเจ้าบินโดรนเนาะ ชลิสาจั่งสิเก็บภาพเก็บคลิป ฝากทุกคนเนาะ เขาคือบ่ลงไปย่างนั่นเถอะ อ๋อ cannot can walk วะ can no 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 just ลงไปย่างได้นะ ใช้จอดลงไปละ อึ๊บ เอ้ย ย่างระวังระวังก่อนทุกคน ย่านตกน้ำ เมื่อกี้นี่ถ่ายคลิปน่ะ ย่างไปเตะตู้เขาเจ้า หน้าแข้งไข่เลยตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนก็มาหาจับจองเนาะ ที่นั่งเนาะ แนมเบิ่งสายตาเนาะ ไกลๆ ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นนะ ใต้สะพานเนาะ คนเต็มเลย เขาสามารถที่ขึ้นไปเบิ่งเทิงสะพานได้เนาะ ไอ้จอน go upstairs บ่ Go look upstairs บ่ Not have a lot people. ไปขึ้นบันไดเลื่อนเนาะ ขึ้นไปอยู่เทิงๆ สะพานเนาะทุกคน เพราะว่าข้างล่างมันบ่มีหม่องที่ยืนแล้วว่ะ เฮามาช้าเนาะ ขนาดมาเร็วแล้วเด้นี่ทุกคน มันก็ยังบ่ทันเขาเจ้าอยู่ เจ้ามาเล่นนั่งเล่นชิวๆ พร้อมแหละ แต่หัวค่ำเนาะ ก็เลยจับจองที่นั่งได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดเลื่อนกันเนาะ ขึ้นไปทางเทิงเนาะ คนหลาย ชลิสาก็ตามข่าวมาเนาะ เห็นเขาเจ้ายิงโฆษณาเนาะ ในแอปนี่ นี่ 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 บันไดเลื่อนอยู่นี่นะ นี่ ก็เลยตามข่าวมา เขาเจ้าว่าทุกคืนมื้อวันเสาร์เนาะ ของเดือนกันยาเนาะ จะมีบินโชว์โดรนเนาะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ ชลิสาบ่ได้สนใจเนาะ มื้อวานนี้ก็เลยเบิ่ง ก็เลยอ่านรายละเอียดเนาะ ทุกคืนวันเสาร์นะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ สามารถที่จะพาลูกพาหลาน มาเบิ่งบินโดรนได้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับผู้ใดอยู่ซิดนีย์เนาะ 2 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์ของเดือนกันยายนเนาะโอ้ยข้างเทิงก็หลายคือกัน ข่อยละว่านบ่มีคนพี่น้องเอ้ยเยอะหนึ่งรถ เต็มไปหมดเลย เขาจับจองหม้องนี้เนาะไอ้จอนเนาะ We stay here เนาะ
You shouldn't have had a lot of people.
เออ คนบักหลายหนึ่งข่อยว่ามันบ่มี โอ้เต็มเลยพูนข้างล่างหุ่นซืบลืบอยู่ทุกคนเอ้ย กำปื้อปื้อ ดำๆหุ่นคนเด้นั่น ย่างกันเต็มเลย อยู่เทิงสะพานก็เยอะหนึ่งพุ่นมันได้สิออกให้เบิ่ง พูด รอบๆเนาะ อีกชั่วโมงกว่าๆเนาะ อีกเป็นชั่วโมงกว่าๆเนาะ แต่ว่าคนหลั่งไหลเข้ามาแล้วทุกคน เขาเจ้าสิบินโดรนเนาะ เขาเจ้ากำลังเตรียมความพร้อมแล้วพู้น เรือกลางน้ำเนาะ นี่เลยจ้า บรรยากาศมาฝากก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเขาเจ้าบินโดรนเดี๋ยวชาลิสาสิเอามา ฝากใน EP หน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคนหลายคักโอ้ยพูดโพพูดอะ เบิ่งด้วยตาเปล่าแนมลงไปอู้หลายคักเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าตอนเขาเจ้าบินโดรนเนาะ
Gonna jump.